สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่
สิบเอ็ดครับ
ครับผม พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
<laughs> ครับ
เรามาดูของนายออยกันเลยนายออยบ้านสวนมากี่ตัวครับ
มา สามสิบกว่าครับ
แล้วเหลือกี่ตัวครับ
เหลือสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดตัวมีชุดไหนบ้างพาไปดูหน่อยครับผม
ชุดเดียวเลยครับ
ชุดเดียวเลยนี่
ครับผม
อันเนี้ย
นี่ด้วยนี่ด้วยครับ
อ่ะมาดูกันเลยครับ อยู่บนราวนี่นะ
ครับผม
กี่ตัวครับแบบนี้
บนหลาวสี่ตัวครับ
ราคา
ราคาลองไว้ตัวละสามหมื่นแปดพันห้าครับ
ชุดนี้ฟันแท้กี่ซี่ครับ
สี่ซี่หกซี่ครับ
อืมไม่ต่ำกว่าสองแน่
โก ไม่ต่ำครับ
ลองไว้ที่
สามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามหมื่นปลายนะพี่น้อง ชุดนี้สามหมื่นปลายแล้วชุดไหนที่หมอโจ้จะว่าจะคัด
ข้างในครับ
อ่านี่สี่ตัวนะข้างในกี่ตัว
ครับ ข้างใน สิบสามครับ
ครับ ข้างในนี่สิบสามตัวฟันแท้กี่ซี่ครับ
ครับ นี่ครับประมาณสี่ซี่หกซี่นี่แหละครับโก
ครับลองเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามสิบแปดห้าร้อยหัวปล่อยปล่อยหูปล่อยปล่อยอายุดีๆ
แก่ครับ ครับ
นี่ตัวเมียมึงหรือ
ฟัน ฟันแท้สี่ซี่นะ
โอ้โหตัวเมียนู่นครับลุง นู่นครับเลยรถหกล้อไปเนี่ยลุงมีคอกตัวเมียอยู่ครับ ครับครับ
ตรงรถปิกอัพสีน้ำเงินนะ
ครับผมเดินไปดูได้เลยครับ
มีคนมาหางัวตัวเมียกันหลายเจ้าเลยนะครับอันนี้สามหมื่นแปดพันห้า
ครับ
ราคาร้องอยู่สิบสามตัว
ตัวละสามหมื่นแปดพันห้าครับราคาล่อง
อืม
ครับ
บัตรสินมึงอะไรเนี่ยอืม
เมื่อก่อนเคยขายสี่หมื่นกว่าครับ
<laughs> เมื่อก่อนสี่หมื่นกว่า
ครับนี่ราคามันลดลงมาครับ
วันนี้สามหมื่นแปดพันห้านะครับ รอคนคัดอยู่หมอโจ้จะคัดไหม อืม ประมาณนี้ครับ
ครับ
สิบสามตัวอยากได้ใหญ่ๆมาหานายออยเลย ครับผมไปแล้วพาไปดูชาโลเล่
ครับ ได้ครับ
ชาโลเล่วันนี้ถ้าสเปคดีๆใหญ่ๆขายดีใช่ไหม
ครับขายดีครับ
<coughs> ไปดูตัวอย่างชาโลเล่กันครับที่ขายแล้วนะครับ
มัดนี่เลยนะได้ปลาเนาะถึงเวลาปลา
ถึงเวลาตอนนี้ถึงเวลาหาเงินอยู่ลุง หาเงินก่อนครับ ครับมันร่อนครับเขาไม่ให้ลาดครับ เดี๋ยวไปกินทีเดียวในคอกเวลาเจอเจ้าของแล้ว
<laughs>
นู่นครับเลยรถหกล้อไปตรงนั้นครับ นี่ครับตัวที่หนึ่งครับ
ครับ แม่หัวร้อน
หัวโล้นส
ฟันแท้กี่ซี่อ่ะ
เปคเดฟน่าจะสี่ซี่หกซี่นี่โก
อืม บึก
ครับ
เออเหอ แม่เฮฟเต็มตัวเลย
ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้
ห้าห้าหมื่นสองพันครับ
ครับ อ่าฮะ
ไปเวียดนามครับ
แบบนี้ห้าหมื่นสองนะไปแล้ว
ครับ ครับ
ไปต่อครับ
ครับ นี่ครับคู่นี้ก็โตครับโก
คู่นี้มีเขาหนึ่งตัว
ครับ
หัวโล้นหนึ่งตัวขายเป็นคู่ใช่ไหม
ครับขายเป็นคู่ครับ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันครับ
ตัวละเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้า
ตัวละห้าหมื่นหกพันห้าครับ
ห้าหมื่นหกพันห้า
ครับ
โอ้โห
ครับ
ห้าหมื่นหกพันห้านะครับซ้าย ขวานี่
ใหญ่ๆอ้วนๆครับ
แบบนี้เลยครับห้าหมื่นหกพันห้าต่อตัวนะครับ
แล้วมี มีข้องนู้นอีกสี่ตัวครับ
ไปดูอีกสี่ตัวนะครับตามผมมานะครับไปดูอีกสี่ตัวอันนี้
ครับ ครับ
อันนี้ห้าหมื่นหกห้าร้อยนะครับ
ครับผม
ตัวละ
ครับ
ชุดนี้เป็นชาโลเล่
ครับ
สี่ตัว
สี่ตัวแต่ขายคนละเจ้าครับโก
เอาคนละเจ้า
คนละเจ้าของครับคู่นี้ไปเวียดนามครับ
สองตัวนี้ไปเวียด
ครับผม
หัวโล้นๆลำตัวยาวๆ
ครับ
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
น่าจะหกสี่ครับอันนี้ครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เก้าหมื่นสามพันครับ
เก้าหมื่นสาม
ตัวนี้กับตัวนี้ครับ
เก้าหมื่นสามนะครับ
ครับ
อืม
อ่า สองตัว
ครับผม แล้วคู่นี้
คู่นี้ไปบ้านสวนครับ
บ้านสวนสุโขทัย
ครับ
ใครเอาไป
ลุงหนี่ครับ
อ๋อลุงเสน่ห์
ครับ
เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยส่งถึงบ้านครับ
สองตัวเก้าหมื่นพันห้า
ครับผม
ส่งฟรี
ส่งถึงบ้านครับค่าใช้จ่ายเป็นของเราหมดครับ
อ่า นี่อันนี้มันก็เวียดเอาไหมแบบนี้
อ่า เวียดก็ต่อครับ
ต่ออยู่
ต่อครับแต่ลุงเนมา
อ๋อ
ต่อซื้อก่อนครับ
ครับผม
เวียดก็ต่อรวบสี่ตัวครับ
เก้าหมื่นพันห้าตัวที่หนึ่งเก้าหมื่นพันห้าตัวที่สองตัวแบบนี้ฟันแท้กี่ซี่
น่าจะสี่ซี่หกซี่นี่โก
อืมครับผมประมาณนี้ครับ
อายุดีทั้งนั้นครับ
ครับถ้าอยากได้วัวของนายออยให้โทรมาที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดแปดครับ หนึ่งห้าห้าหกสามห้าศูนย์ครับ
ครับผม
ครับ
รุ่งเพชรบ้านสวนครับชุดนี้กี่ตัวลุงเพชร
ตัวนี้แปด
ราคา
ลองสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
ครับ
ฟันแท้กี่ซี่ลุงเพชร
สองซี่สี่ซี่
มีคนมาต่อราคาไหมเนี่ย
ยังไม่มีใครถามเลย
โอ้โห แปดตัวนะพี่น้องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ ราคาร้องอยู่ครับสนใจก็มาหาลูกเพชรนะครับ
ตัวนี้สองพัน
หรือจะแยกก็ได้
สามหมื่นสอง
ตัวนี้ชาโลเล่
สามหมื่นสอง
ทำไมถึงสามพันสองอ่ะ
พอตัวมันเล็กก็เขา
นะ ถ้ามันไม่มีแผลมันจะราคาไหน
ก็ราคาอย่างนี้นะ
อืมราคานี้นะครับสามหมื่นสอง เป็นเล่มั่นเนาะ
เล่มมัน
ต่อรองได้ครับผม แล้วไปดูใหญ่ๆหน่อยครับมีใช่ไหม
มีเล่ตัวนึง
มีเล่ใหญ่ขายไปได้ยัง
ขายแล้ว
ไปดูครับ พี่น้องท่านไหนที่มีชาโลเล่ครับผม อยากจะขายครับ แต่ราคาลูกพี่ต้อง ทันสมัยนะครับราคาไม่ทันสมัยซื้อขายกันไม่ได้เด้อ ตอนนี้ชาโลเล่กำลังจะเป็น กำลังมาแรงครับอยากได้ชาโลเล่กันเยอะ คนซื้อเยอะชาโลเล่ มีทั้งใช้ในประเทศและก็ใช้ต่างประเทศนะ ยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูเลย
ห้าหมื่นแปด
โอ้โห ฮะ
ห้าหมื่นแปด
โอ้โหฟันแท้กี่ซี่เนี่ย
หกตัวนี้หกสี่
แบบนี้ ขายได้
หายได้
นะ ถ้าใครมีแบบนี้นะหรือ เล็กกว่านี้ก็ได้แต่ให้มันเป็นสเปคอย่างเงี้ยกระดูกเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นตัวอย่างครับห้าหมื่นแปดพันครับ ขายแล้วครับ สูงยาวเข่าดีเหลือเกินไปเวียดนามใช่ไหมแบบนี้
เวียดนาม
ครับผม ถ้าใครอยากได้งัวชุดแปดตัวเมื่อกี้ให้โทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหก เก้าสามสี่หกสามสองสอง
ครับผมลุงเพชรปีวังนะครับ
สี่หกเจ็ดตัว
ครับพี่บุญเกิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ครับ วันนี้ไม่แย่ครับวันนี้
ครับ ตัว
พอได้นะ
ครับ ตัวดำนี้
<laughs>
ลองสามหมื่นพันห้าครับ
ครับผม
ชุดนี้ลองตัวละสามหมื่นสองครับ
ครับสามหมื่นสองหกตัว
ครับ
ฟันแท้กิซี่พี่เกิดเขี้ยวอะไร
เขี้ยวสองเขี้ยวสี่ครับ
สองถึงสี่นะครับหกตัวนะครับ
ครับผม ครับ
ไปไปต่อข้างใน
เอ้ วันนี้
พี่เกิดจะจะจะจูงงัวไปส่งให้เขาแล้วใช่ไหม
ครับ วันนี้จะจูงวัวไปส่งให้เขาแล้วครับ
ครับอันนี้ร้องสามหมื่นสองนะครับชุดนี้หกตัว
ครับผมใคร
ถ้าใครอยากได้ให้โทรหา
สนใจก็มาหากันได้ครับ
ครับ
ชุดนี้ขายให้พี่หมอโจ้ครับตัวละสี่หมื่นครับ
มา นี่สี่หมื่นนะ
ครับ
สองตัวใช่ไหมพี่
สามครับ
สามตัวอ๋อมีใหญ่สองเล็กตัวนู้นหนึ่ง
ครับ ตัวละสี่หมื่นครับ
มีตัวนี้เล็กเล็กก็เขาเนาะ
ย่อมย่อมนิดนิด
ย่อมเนาะ
ครับ
นี่แบบนี้ครับสี่หมื่น
ครับ
วัว
ตัวละสี่หมื่นครับ
วัวสายเหนือวัวเมืองน่าน
ครับผม
เนาะ
ครับครับครับ
สี่หมื่นบาทขายแล้วครับฟันแท้กี่ซี่พี่เจพี่เกิด
ครับ ฟันแท้ตัวนี้สี่ตัวนี้หก
สี่หกนี่แปดได้ไหม
ครับหกครับ
ถึงไหมหกนะ
ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับ
ตัวละสี่หมื่นบาทครับพ่อมาพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ถ้าใครจะสนใจอยากขายก็โทรมาบอกให้พี่เกิดครับ
ได้ครับเบอร์โทรพี่เกิดเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
เก้าห้าสามครับเก้าห้าสี่หนึ่งครับ
ครับผม
ครับ
ของทีมงานม่วงครับเป็นวัวเข้าขุนนะครับคืนนี้กี่ตัวอาร์ต
เก้าตัวครับ
เก้าตัวราคา
ตัวละสามหมื่นหกพันห้า
ครับ ฟันแท้
ฟันแท้สองซี่สี่ซี่หกซี่
ครับผม
อย่างนี้ฟันสอง
อันนี้ฟันสองนะ
อย่างนี้ฟันสี่ตัวเหลืองเป็นฟันหก
นี่สี่ ตัวเหลืองนี่ฟันหกซี่
ครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยราคาร้องเป็นวัว ค่อนจะมีเนื้อแล้วค่อนจะโอ้โห ดูตัวนี้สิ สู้กันน่าดู
ตัวคู่นี้ลองชั่งดูเก้าร้อยแปดสิบโล
คู่นี้นะ
อืม ลองชั่งดูเล่นๆนะแต่งัวเลี้ยงยาก
เก้าร้อย ครับเป็นวัวเลี้ยงหญ้านะครับเป็นอ้วนอ้วนหญ้านะ เก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
ก็น้ำหนักสี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม
สี่ร้อยเก้าสิบ ลองชั่งดูนะคู่เมื่อกี้
ครับครับ ประมาณนี้นะครับฟันแท้สองซี่สี่ซี่หกซี่
คูณออกหกร้อยกว่าแน่นอนสเปคแน่นอน
ครับแน่นอนครับผม สเปคครับสนใจก็โทรหาในห้อยอาร์ตนะครับข้างหลังอีกสามแล้วค่อยดูกันนะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้าแปดห้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับผม
ครับ
ปิดการขายไปแล้วครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพันครับไปขุนที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตัวเดียวใช่ไหมลุงตุ๋ยตัวนี้ตัวเดียวเหรอ
โอ้ยมีตัวเดียว แต่ชุดแดงรุ่นทหาร
อ่าชุดแดงเท่าไหร่ครับ
แดงขายไปแล้วตัวละสามหมื่นห้าตัว
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นก้อน
สามหมื่นถ้วน
ชุดแดงอ่ะ
พร้อมขึ้นรถไหม
ขึ้นเลย
อันนี้สองหมื่นเก้า
ทำอะไรกันขึ้นครับ
อันนี้ตัวละสามหมื่น
มาลูกพี่
มันมีกี่ตัวลุงตุ๋ย
ฮะ
สามหมื่นนี่มีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวไปแล้วสาม
ขึ้นรถไปแล้วสองตัว
เหลือสองตัวนี้
ไอ้ขึ้นไปสาม
อันนี้ ตัวละสามหมื่นครับนี่ตัวละสามหมื่นครับผมอันนี้สองหมื่นเก้าครับ อันนี้ใหญ่สุดใช่ไหมที่ขึ้นรถไปเล็กกว่านี้เหรอลุงตุ๋ย
เท่านี้แหละรุ่นเดียวเลย
รุ่นนี้นะ
เออรุ่นแดงเนี่ยรุ่นเดียวเลย
สามหมื่นบาทนะหูปล่อยๆนะไม่
ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่
ไม่ไม่ใช่สเปคนะครับแบบนี้ไม่ใช่วัวสเปคครับหูปล่อยๆครับ
พอ พอ พอสูงเกิน
พอพอทำมือสิ ไปบอกพอพอเขาไม่ได้ยินทำมือ
อ๋อ
เขาไม่ได้ได้ยินได้เสียงรถไม่ได้ยินเสียงพอ นี่สองหมื่นสองหมื่นเก้าแล้ว
สองหมื่นเก้าตัวเขียวอ่ะ
คู่แดง ตัวละสามหมื่นครับ เป็นลักษณะไม่ต้องสเปคนะครับหูปล่อยๆครับ เลี้ยงลากเดือนได้ครับแบบนี้ พี่น้องดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นราคาขายไปแล้วครับผม จะได้เอาไปเปรียบเทียบกันนะไปเจอวัวที่ไหนก็เอาไปเปรียบเทียบกันได้นะครับ สีแดงสามหมื่น สีดำนี้สองหมื่นเก้าครับผม
ทำอย่างนี้แล้วเนาะ
เอาย่าง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วร้องสามสิบหกวันนี้ขายยี่สิบเก้า
ใช้ไง
ฝาหล่นเลย
สาม สามสิบหกใช้ไงอย่างเงี้ย
ร้องสามสิบหกขายยี่สิบเก้าเอ้าลูกพี่
โอ้โห ไปแล้วตามไปเลยไหม
เอาลูกพี่เอา ถึงมาไม่ถึงมาไป
ไม่ถึง
ไป
ไป
ไป ไป หมายตกไปเร็วเลย เฮ้ย ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันติดตามมาก่อน
ส่งเชือกส่งเชือก
เดี๋ยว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  อย่าจับเลยทุกเนี่ยเข้าเลยอย่า
พ่อค้างัวเนาะขายแล้วก็ไม่ให้กินอะไรเลยเนาะ
การหล่นเนี่ยมากันเมื่อไหร่แล้วโคตัส
เออเจ้าของงัวก็ไม่มาไป จะมาซื้องัวก็ดูคนด้วยนะครับ
ใครสนใจไม่สนใจ
ดูคนที่มันดูแลงัวดีๆนะก็ซื้อ คนขายแล้วไม่ให้ฟางไม่ให้น้ำเวทนางัวครับพ่อค้างัวมันมีทั้งดีและไม่ดีนะ
ต้องอย่างลุงตุ๋ยนี่
เออต้องแบบลุงตุ๋ย
กินตลอด เหลือ
<laughs> ไม่เกิน
นี่ดู
งัวสิบ
ยังตึงหลังอยู่เลย
พี่สำเนียน รอแป๊บนะรอแป๊บนะ รอด้วย ไปสามหมื่นครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวนี้ฟันแท้หกซี่ครับติดเนื้อนะครับติดเนื้อคอนจะมีเนื้อแล้วอ้วนด้วย ราคาที่ขายไปนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับฟันแท้หกซี่ป้ายสีให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปเข้าขุน ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับไปอยู่กับท่านสารวัตรนาวิน ดูรูปรูปร่างครับหน้าตา ใหญ่ครับแบบนี้ขุนสี่เดือนนะครับ ก็จะเป็นสเปคเวียดนามครับผม เบอร์ใหญ่ๆฟันแท้หกซี่นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ชุดนี้เป็นวัวฟันแท้สองซี่ขึ้นไปนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ครับเป็นราคาที่ขายแล้วครับไปอยู่กับหมอโจ้ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ เมื่อวานที่เขาซื้อแล้วเขาทดลองชั่งแล้วบอกว่าน้ำหนัก ประมาณ สามร้อยเก้าสิบกิโลครับ เขาชักตัวใหญ่ออกไปตัวหนึ่งนะตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งใช่ไหม
สี่ร้อยหกโล
สี่ร้อยหกแล้วหักกับ หมอโจ้บอกให้หักตัวนั้นไป หักตัวนั้นไปเหลือประมาณสามร้อยเก้าสิบชุดนี้ ราคาซื้อเข้า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ณวังประจบนะครับ บวกค่ารถของหมอโจ้อีกตัวละประมาณห้าร้อยประมาณนี้ ดูครับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
สิบแปด
เจ็ดสิบกว่าบาทไม่เกินแปดสิบครับ ราคาณวังประจบ นี่ทดสอบช่างไปแล้วนะ ช่างให้เห็นกับตาเลยซื้อแล้วช่างเลย ไป ไปอายุดีครับผม ป้ายป้ายลูกป้าย สามหมื่นพันแปดนะครับสิบตัว ไปนำไปแล้ว ชุดนี้หกตัวนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับ ราคาที่ขายไปครับ ไปอยู่กับหมอโจ้ครับผม ปั๊มตาแล้วเรียบร้อย ฟันแท้สองซี่ สี่ซี่ และหกซี่นะครับ แป๊บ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  ขอทางแป๊บ <laughs> อย่าเพิ่งปล่อยครับ อย่าเพิ่งปล่อยไป ดูเอาครับ สเปคครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะครับ ไปเลยปีนไปเลย เอาไปอย่างนั้นจะอีก ไปไปไปลูกไปไปลูกไปเดี๋ยว ไปเปียวว่องไวค่อยๆไประวังระวังให้ไวให้ไวให้ไว ไปไปไป อุ๊บ ไปแล้วตัวร้ายนำไปแล้วตัวร้ายมันนำไปแล้วไปเลยครับอ้วนเร็วโตไว ชุดนี้เป็นวัวเข้าขุนครับของหมอโจ้ซื้อไปแล้วนะครับตัว F ครับผม ปั๊มตราตัว F ไว้ครับผม ชุดนี้ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย ณ วังประจบนะครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ครับ มีทั้งยังไม่ผัดฟันแล้วก็ทั้งฟันแท้ประมาณสองซี่นะครับ เป็นวัวสเปคครับผมไปขุนเองที่ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับแบบนี้ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ครับเตรียมที่จะขึ้นรถพรุ่งนี้ครับตัวนู้นไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวแก่ๆใหญ่ๆนี่ไม่ใช่นะครับ เอาที่เฉพาะปั๊มตัว F ไว้ครับผม สองหมื่นแปดพันสองร้อย ครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ปั๊มตัว O ครับ ปั๊มตัว O นี้เฉลี่ย สามหมื่นสองพัน นะครับ ซื้อหลายราคารวมไปรวมมาเป็นราคา สามหมื่นสองพัน บาทตัวละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ฟันแท้ก็ประมาณสองซี่ขึ้นไปนะ แบบนี้ผัดฟันแล้วครับสองซี่ถึงสี่ซี่นะครับ ไปขุนที่ หมอโจ้เหมือนกันนะครับ ไปขุนที่ฟาร์มหมอโจ้อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ ชุดนี้ สามหมื่นสองพัน ครับมีสองชุดสองราคาครับที่หมอโจ้เขาซื้อไว้นะครับ เตรียมตัวจะขึ้นรถครับ ดูนะพี่น้องนะ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ชุดนี้ ชุดนี้สามหมื่นสองพันครับผม ยกสุดท้ายของพี่เจ๊กครับผมสามตัวนี้ เมื่อวานเขาให้เท่าไหร่นะ แปดหมื่น วันนี้ก็ขายแปดหมื่นครับยอมครับผม สามตัวแปดหมื่นนะครับ ตัวละสองหมื่นหกพันกว่าสองหมื่นเจ็ดแล้วกันอ่า ตัวละสองหมื่นเจ็ดคูณสามลดเท่าไหร่ก็เท่ากันเหลือแปดหมื่นครับ ไปอยู่กับหมอโจ้นะครับตัวกลางฟันแท้กี่ซี่ ตัวกลางแปดซี่ ตัวซ้าย ตัว ตัวซ้ายนี่ฟันแท้สี่ซี่ตัวขวามือสีดำนี่ฟันแท้หกซี่ครับ สามตัวแปดหมื่นบาทครับ เป็นราคาณวังประจบนะครับ เป็นราคาที่แท้จริงเลย หมอโจ้หมอโจ้ซื้อไปขุนเองครับผม ปั๊มตาเรียบร้อยครับพร้อมขึ้นรถครับผม วัวชาโลเล่อายุดีครับฟันแท้สองซี่แล้วนะครับสองซี่ขึ้นไปครับสองสี่หก ปิดการขายแล้วครับสามหมื่น
สามหมื่นสี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อยบาทครับตัวละสามหมื่นสี่พันห้าร้อย ไปเข้าขุนเขตจังหวัดตากนี่นะครับไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ไปที่ไหนนะลูกพี่ ที่ไหนไปที่ไหน เป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องจะจะขายวัว วัวแบบนี้ณวังประจบนะครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท เป็นราคาขายแล้ว พร้อมไปเข้าขุนครับไปทำยา แหมตัวนี้มันห้าวจริง ทยอยขึ้นรถกันเรื่อยๆครับ ผัดฟันแล้วทุกตัวนะครับ ฟันแท้สองซี่ สี่ซี่และหกซี่ครับ ดูครับ ชาโลเล่อายุดีนะครับ อายุดีทุกตัวครับ เอาหกล้อมาใส่เลยพร้อมไปเข้าขุน พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
เจ้าสี่ครับ
ราคาในตลาดณเวลานี้นะครับ เลี้ยงเป็นงัวชนเลยเนาะ เลี้ยงเยอะมาจากไหนโอ้โห ห้าวห้าวห้าว ตัวนี้มันห้าว
สะพายเขาบอกว่าสะพายมันหลุดหัวครับก็เลยต้องใส่เหมือนวัวชนครับ
อ๋อ
หัวไม่มีเขาครับ มันชอบหลุดครับโก
ครับผม เขาบอกว่าใส่สะพายแล้วมันชอบหลุดหัว
มันไม่มีเขาครับ
มันไม่มีเขานะครับ
เลยต้องใส่เหมือนวัวชนครับ
เลยใส่แบบนี้ครับ ไป ไปลูกไป ไป นี่ นี่ก็สวยใช้ได้ครับ ดังแข็งเนาะ อ่ะ เอาหรือยังครับพี่ พี่กรมปลาสร้อยครับ
แต่ตัวไหนไม่รู้ครับถอยหลังอย่างเดียวเลย
<laughs> จุงไม่เดินเหรอ เดี๋ยวมีตัวหนึ่งถอยหลังอย่างเดียว ตัวนี้เท่าไหร่ออฟ หมื่นแปดพันไปด้วยใช่ไหม นั่นเท่าไหร่ สามหมื่นแปดพัน ไปทางนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย สามหมื่นแปดฟันแท้กี่ซี่อะตัวนี้ สี่ซี่นะครับ ประมาณสี่ครับ ฟันแท้ นี่นะ สามหมื่นแปดพันนะครับ ตัวไหนฮึดคน
มันฮึดคนครับแต่มันไม่ฮึดไป
อ้าว ในออยก็ไม่ฮึดดิ ไม่ฮึดในออยนะครับ ฮึดคนไม่ฮึดควาย ประมาณนี้นะครับ ชาโลเล่วันนี้ขายดีเหลือเกิน วัวชุดนี้เป็นวัวชาโลเล่ทั้งหมดนะครับ ตัวละ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ โดยเฉลี่ยครับ ชุดนี้ทีมงานม่วงทำส่งเขานะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ราคานี้ พร้อมทำยา พร้อมเข้าขุนครับ ยาที่จะทำวันนี้ก็มีฝังหูครับ กระตุ้นการกิน ลดคึก แล้วก็ ถ่ายพยาธิครับ แล้วก็ฉีดยาบำรุงครับ แล้วก็ วัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยครับ วันนี้มีวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยนะครับ นี่ ชุดนี้ครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ พร้อมยา พร้อมส่งครับผมไปที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ชุดนี้ ฝั่งนู้นด้วยนะพี่น้องนะ ฝั่งนู้นด้วย นี่ครับดูเอาครับ เป็นตัวอย่างนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย พร้อมไป อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เราลองไว้อะแสดงลองไว้อะ
ส่งท้ายกันด้วย คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ วันนี้ อ๋อ ดูครับลำบึกช้ำชึกใหญ่โต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย วัวเริ่มเข้าวันพุธนะครับพุธพฤหัสนะครับ พุธพฤหัสเข้าแล้วนะครับออกได้ทุกวันนะครับ แต่วัวเข้าขุนมาวันพุธพฤหัส วัวลูกเลี้ยงมาได้ทุกวันนะพี่น้อง สนใจมาได้เลย คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ
สามพันที่บอกหกร้อย
สวัสดีครับ
แดงพาข้ามวิ่งไปแล้ว
เอ้ยวิ่งแล้วโอ้โหเหี้ยยังไม่นั่นอีก